อุ้ย น้อยมาผ้าเร็วผ้า ทำไมอ่ะ ก็มันเย็นไง ขายถั่วอะไร
ถั่วลิสงเลย
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
มันจะเป็นการละกินีกับตัวเองคืออะไรวะ Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เช้ามากๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราขอบอกเลยค่ะว่าเราเนี่ยมีเมนูที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ นั่นก็คือกุ้งถังชีสระเบิดวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปตลาดตลาดหนึ่งที่เป็นอาหารแบบเยอะมากๆ ซึ่งเราไม่เคยไปมาก่อนอันนั้นชื่อตลาดอะไรนะคะ
โอ้ตลาดนี่
ถูกต้องค่ะ เราจะไปตลาดทวีวัฒนากันค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นะคะบอกมาว่าเป็นตลาดที่ของเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยเราจะซื้ออาหารทะเลกันแถวบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอออกไปไกลนิดนึงค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ปิ๊ง เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่เรายังไม่ตื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมความสดชื่นให้ชีวิตค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ โบจะต้องขอทานกาแฟก่อนนะคะ แต่ถ้าจะเลือกทานกาแฟนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ เนสกาแฟ Blend and Brew หอมตั้งแต่ฉีกซองเลยนะคะทุกคน เพราะเขาผสมอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าคั่วบดละเอียด แค่ฉีกชงง่ายๆด้วยน้ำร้อน ที่โบเลือกทานนะคะ ก็จะเป็น NESCAFEBlendAndBrew Rich Aroma นะคะ บอกเลยค่ะว่าหอมมาก เดี๋ยวจะไปชงกันค่ะทุกคน อืมหอมมากทุกคน อือหือเราต้องบอกเลยนะคะว่าเขาหอมมากๆ อร่อย อือ รสชาติก็คือหอมกลมกล่อม มีความมันให้รสเข้มแต่ว่านุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบรสชาติกาแฟที่เข้มๆเลยนะคะทุกคนโบแนะนำอันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น NESCAFEBlendAndBrew Espresso Roast นะคะทุกคนลองกันได้นะคะ บอกเลยว่าเข้มถึงใจค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือกำลังดีมากๆ เหมาะสำหรับโบมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนสกาแฟเนี่ยเขาหอมอร่อย เพราะว่าเนสกาแฟเนี่ยเขาให้คุณภาพของกาแฟดีที่สุดเลยนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ สามารถเก็บเอาไว้ที่บ้านหรือว่าออฟฟิศหรือว่าจะพกติดตัวก็ได้ทุกคนสะดวกมากๆเลยนะคะ ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะคะทุกคนถ้าเทียบกับคุณภาพที่เราได้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบรู้สึกสดชื่นมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยตลาดคลองทวีวัฒนากันนะคะ ว่ามีของสดอะไรบ้าง และเราจะเอามาทำเมนูที่อลังการมากค่ะในวันนี้เดี๋ยวไปรับลุงน้อยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามารับพระเอกของเราแล้วนะคะ
ไม่มีไม่ได้เลยพระเอก
ไม่มีไม่ได้นะคะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปตลาดคลองทวีวัฒนา ถ้าใครอยู่แถวนั้นนะคะ บอกหน่อยนะคะ ว่าที่ตลาดคลองทวีวัฒนาเนี่ยมีอะไรเด็ดนะคะ ครั้งนี้แหละเราจะไปซื้อกุ้งก่อนแต่ครั้งหน้าเนี่ยถ้ามีอะไรเด็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ
เอาจริงๆแล้วตลาดก็ไม่ได้ใกล้บ้านเราเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราเคยเข้าไปเอากล้วยครั้งหนึ่งแบบตลาดใหญ่มากแล้วแบ่งเป็นโซนดีมากอะถือว่าเป็นตลาดที่น่าเดินมากๆเลย ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมกันนะคะ อาจจะไปซื้อของกินกระจุกกระจิกด้วย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ซื้ออาหารทะเลแล้วนะคะแล้วก็ให้เขาย่างให้คือที่เนี่ยจะย่างฟรีแต่ว่าตัวที่มันเป็นแบบ big big ยักษ์ยักษ์อะมันยังไม่ค่อยมีมันจะมีเป็นพวกตัวไซส์กลางๆแต่ว่าไซส์ที่โบซื้อมันจะเป็นโลละสามร้อยห้าสิบก็ถือว่าราคาโอเคแล้วก็ย่างฟรีก็เลยให้เขาย่างไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปบ้านนะเราก็จะได้ไปทำแค่น้ำตัวน้ำซอสที่ราดเดี๋ยวเราต้องไปซื้อนี่ข้าวโพดคือที่นี่ใหญ่มากนะทุกคนแล้วที่ที่สำคัญที่ชอบนะเพราะว่าสะอาด
โอเคโอเค เราลาด ไปดิ
ตอนนี้นะคะทุกคนถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้กุ้งมาทั้งหมดสามกิโลด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแยกกันทำน้ำนะทุกคนคือน้ำเนี่ยก็คือทำไปแล้วก็ไม่เอากุ้งลงไปผัดนะคะเพราะว่ากุ้งมันค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอากุ้งเนี่ยไปเรียงใส่จานสวยๆนะ ค่ะดิฉันบอกเลยนะคะว่าการที่ทำกุ้งนะคะก็จะต้องกินกับพื้นนะคะ อุ้ย น้อยมาผ้าแล้วผ้า ต่อไปนะคะเราทำการโรยชีสอ่ะมาม่าเอาโรยเลยฮะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ก็มันเย็นไง
ต้อง
เออมันเย็น
นั่นแหละกินเหมือนกันแหละ
อืมทำอะไรก็ทำอ่ะวางไว้นี่แล้วเหมือนเป็นโรตีอ่ะกินกับโรตีก็ได้เอาเลยฮะกินเลยฮะอย่าได้ไปแคร์อะไรทั้งนั้น
รสเยอะ เนาะ
อือหืออร่อยมากอ่ะมันจะหวาน
ก็ใส่มันจะเป็นรสนี้
เหมือนอยู่อินเดียเลยน่ะ
ไปมาวันนั้นอ่ะ
ไปกับใคร
แฟนเนี่ย
อีกแล้วนะมีแฟนอีกแล้ว
แฟนเป็นคนอินเดียมาขายถั่วอยู่
ขายถั่วอะไร
ถั่วลิสงก็ดิ
ใส่ถั่ว
ขายถั่วอะไร นี่นะคะกุ้งแล้วเราก็จะจิ้มไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาชีสที่มันแข็งแล้วเนี่ยโปะนะคะแล้วเราก็กิน
อืม กุ้งแน่นมากนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
กุ้งถัง
กุ้งหอมมากตัวน้ำมีความหวานนำงั้นกินโรตีด้วย
ถึงน้อยก็คือไม่ลง
เพื่อนเพื่อนเขาเรียกอะไร เมื่อวานไปดูหมอมาหมอดู
เขาว่าไง
ให้เปลี่ยนชื่อ Facebook
เขียนว่า
นกน้อยอุไรวัน
ใครอ่ะคุณคุณ
เขาบอกว่าถ้าลุงเปลี่ยนจะรวยขี้แตกขี้แตน
งั้นเปลี่ยนเลยลุงน้อยแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองนะคะเปลี่ยนชื่อเฟซ
ให้ให้เป็นเป็นชื่อผู้หญิงผู้หญิงอ่ะมันจะเป็นกาลกินีกับตัวเอง
อันนี้เรื่องจริงเลยว่า
มันจะเป็นกาลกินีกับตัวเองคืออะไรวะ
จริงเนี่ยไปดูหมอมา
หมออะไรคะ
หมอดูหนามหลวงอ่ะ
บอกดิหมอฟันไปดูหมออะไรมาคะ
หมอฟัน
เด็กปั้นเว้ย อร่อยนะเนี่ยพูดจริงๆเหมือนอาหารอินเดียอยู่นะ
เอ้ยครั้งหน้าทำอาหารอินเดียไหมอยากกินอาหารอินเดียมากเลยที่มันเป็นข้าวแบบข้าวมันจะเป็นข้าวเม็ดยาวๆอ่ะมันจะไม่เหมือนข้าวไทย
เอาอะไรบ้าง
ไอโบ เอฟ ซี เขาบอกว่าเธอหน้าเหมือนอะไรกวางบินใครกวางบิน
ใครคือกวางบิน
ดาราเกาหลีอะกวางบินหรือซูบิน
เอาซูบิน
อ๋อ
เหมือนอยู่หลายคนอะนึกไม่ออก
ใส่เปลือก
อร่อยมากเลยอะมันไม่เหมือนกุ้งถังที่ไปกินนะทุกคนเพราะอันนี้ใส่ไข่ อร่อยไหม กุ้งวันนี้นะคะสามกิโลด้วยกันบอกเลยว่า
ตอนแรกกะจะเอาแบบใส่ถาดไม้เหมือนที่เคยกินนะแต่ว่าไม่มีทางทำได้
หมดนี้เท่าไหร่
พันห้าสิบบาทสามโลไม่รู้แบบไม่แพงวะ
ไม่แพง แต่น้ำมันอร่อย
อืมน้ำอร่อยมาก
อืม
ผักเค็มไป
เฮ้ย
ชอบเค็มเหรอคลิปแมลงลงไปคนบอกว่าอะไรบ้างแค่เห็นผมก็คอแห้งแล้ว บอกเลยวันนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆอ่ะแบบ
มีมันฝรั่งเหรอ
อร่อยน้อยกินง่ายสุดแล้วน่ะ
อืม แปลกดิ
น้อยไม่มีมานานแล้วนะไม่มีมานานนะเมนูเนี้ย
ต้องเปลี่ยนชื่อว่ะมั่ว
เป็นไหม
กุ้งเลอะเทอะ ไปกินที่ร้านกินแบบนี้ป่ะ
แบบนี้
เลยแต่ไม่ได้เลอะเทอะขนาดนี้
ไม่ด่าเหรอเจ้าของร้าน
เขาปูให้เรากิน
อยู่กับพื้นดินน่ะ
โต๊ะแล้วก็มีถุงมือให้
ที่ถนนได้ไหม
บ่ได้
อืม
I think it's very good อืม must try นะทุกคนเป็นยังไงคะคุณ like เมนูนี้ไหม
ชอบแต่มันเลอะ
ยิ่งกล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เราเป็นคนสะอาดนะเป็นคนเรียบร้อย
Very good เอาจริงที่เคยไปกินมาเขาไม่ได้ใส่มันฝรั่งอะแต่รู้ป่ะมันฝรั่งโคตรอร่อยเลย กินโรตีด้วย
สูตรไทยวะเนี่ย
ดูหน่อย
เอาเมื่อ
ไม่เอา มา
นุ่มเลย
อร่อยมามะเฮ้ย ทุกคนคะ ดิฉันจะให้ทุกคนเล่นรสของความเป็นกุ้งถัง
กุ้งขวาง
มันทำไมไม่อยู่ในถังอ่ะ
มันอยู่ในถังก่อนแล้วเขาก็เทให้เรากิน
ถังโบมีนี่ไม่ใส่อ่ะ
เอาใหม่ไหม
พอละไม่ไหว
เขาย่างนานนะหัวมันแห้งหมดเลย
อืม
อยากกินหนูนาผัดกะเพราเพื่อนๆนะเพื่อนๆกินหนูนาเปล่าลุงชอบมากเลย
เร็วๆนี้
หนูกรุงเทพเราไม่กินนะ
ลุงกินหนูปทุม
เอาจริงๆถ้าทำแบบว่าเป็นซีฟู้ดเนี่ยก็จะอร่อยเหมือนกัน
มันไปทับกุ้งหมดแล้วเนี่ยกุ้งมันอยู่ข้างล่าง
อืม น้อยกินให้หมดนะเสียดายนะ วันนี้มีใส่ถุงแน่ๆ ทุกคนลองไปทำกินกันดูนะคะโบบอกเลยว่าอร่อยมากแต่ว่าเวลาไปกินที่ร้านเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงแต่ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าต้นทุนสูงมากนะเมนูเนี้ย
ว่า
อืม
ให้โมกิน
อะไรอะฟันหลุดเหรอ
อันนี้จริงหรือเล่น
จะไปเล่นได้ยังไงเนี่ย
<laughs> แล้วมันไปที่เหงือกได้ยังไงอะ
ตัวอย่างนี้ไงตัวก้างยังไง
อ๋อเราเอาเข้าไปทำไม
เฮ้ยไม่ได้แล้วโบมึงต้องพาเอาใส่ฟันปลอมเถอะ
มันมีแต่เหงือกอืม มันใส่ไม่เสริมแล้วอายุป่านนี้ละ
เอาแล้วจะเอาอะไรเคี้ยวล่ะซื้อเนื้อมาไม่ใช่เหรอ เขาซื้อเนื้อมา น้อยทอดเสร็จพี่น้อยเอามาตำอ่ะ ไหนอายดูหน่อยดิ
ตอนเป็นวัยรุ่นแม่งไม่เป็นอย่างนี้วะ
แก่แล้วอ่ะ
แก่บ้าแก่บอหกสิบ
แล้วไหนดูดิมันมีไหมอ่ะ
มันไม่มีเรื่องไหนทั้งนั้น
มันไปไหนหมดอ่ะมันไปไหน
ทุกคน
เที่ยวมั้ง
ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยช่องไหนมีปัญหาเรื่องฟันแบบช่องผมบ้างอยากทำกินกินแต่ไม่มีฟัน
โบ วันหลังเวลาจะทำอะไรโบต้องทำอ่อนๆอย่างโจ๊กอย่างนี้นะ
ลุงน้อยนัดหมอ ทุกคนคะโบขอบอกไว้เลยนะคะว่าวันนี้เป็นมื้อที่อร่อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะขอพูดอีกทีนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะคะคุณจะ love NESCAFEBlendAndBrew ไปเลยนะคะหอมกลมกล่อมชงง่ายๆได้ทุกที่เลยนะทุกคนหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านนะคะแล้วก็มาม่า หาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านนะคะหรือว่าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะในราคาย่อมเยาอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำอะไรเนี่ยรอติดตามชมนะคะ แล้วก็คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะลุงน้อยน่าจะได้ไปทำฟันทักทีนะคะ น่าจะได้คิว
ต่อไปเอาของอ่อนๆมาเลยขนมครกเนี้ย เฮ้ยทำไหม
ขนมครกทำเป็นป่ะ
ทำง่าย โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่สำเร็จเอาผสมแป้งใส่น้ำใส่ต้นหอมลุยลุยหยอด
เพื่อนๆขนมครกทำไงอ่ะ
โอเคทุกคนใครอยากคุยลุงน้อยเฟซไปแล้วกันนะแค่นี้แหละบ๊ายบาย
นกน้อยที่โผบินนะครับ